เคสวัสดี EP บ่ายนี้ครับที่เห็นหน้าจอก็คือนิเคอิบ่ายนะครับผมนี่ครับผม อ๋อก็นิเคอิบ่ายก็จะอาจจะคาบลูกคาบดอกเยอะหน่อยนะครับนี่ไม่รู้มันจะไปบวกไปลบนะครับดูนะ เนี่ยมันตรงกันเลยเนี่ย แค่ 0.01 นะมาลบอาจจะขึ้นบวกก็ได้อาจจะลงลบก็ได้นะครับผมก็ เสียวๆหน่อยนะ เสียวๆหน่อยนะแต่แอดก็จะขอฟันไปทางลบนะครับผมแล้วก็เนี่ยถ้าใครอยากกันอะไรก็กันได้นะครับผมนี่ตามภาพเลยนะ ถ้ามาบวกก็น่าจะออกมาแนวศูนย์นะครับผมแต่แอดมินก็จะขอฟันไปทางลบนะครับผม โอเคนะครับ นิเคอิบ่ายครับผมแอดมินฟัน3นะครับผมขอฟันหุ้นลบนะครับผมเจาะเน้น 43743 นะครับ 4337 5327 และ 4139 นะครับผม โอเคกันไหมครับคู่ลบนะโอเคถ้าใครกันก็นี่ครับผม ก็ตัวฟันนี่คือ0นะครับผม หุ้นบวกนะถ้าออกไปแนวหุ้นบวกนะก็ขอให้โชคดีกับ EP เที่ยงนิเคอิบ่ายนะครับผมโชคดีรวยๆจ้า